เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรากับเพื่อนสนิทถึงมีนิสัยบางอย่างที่มันต่างกันสุดขั้วทั้งๆที่เราโตมาในยุคเดียวกันหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญนะครับที่ประกอบสร้างตัวตนของเราขึ้นมาก็คือรูปแบบการเลี้ยงดูที่เราได้รับมาครับวันนี้พี่เลยจะพาน้องไปถอดรหัสนะครับสี่สไตล์การเลี้ยงดูตามหลักจิตวิทยา หลักง่ายๆนะครับก็มีแค่สองแกนเท่านั้นครับคือแกนตั้งครับความคาดหวังหรือกฎระเบียบกับแกนนอนนะฮะคือการตอบสนองหรือความอบอุ่นครับซึ่งพอเอามาประกอบกันแล้วเนี่ยจะเกิดเป็นสี่สไตล์แบบนี้ครับเราเริ่มกันที่สไตล์แรกกันเลยนะฮะเป็นแบบเข้มงวดสไตล์นี้เนี่ยคือแบบที่ความคาดหวังสูงปี๊ดแต่ว่ามีความตอบสนองต่ำมากๆกฎต้องเป็นกฎคำสั่งต้องเป็นคำสั่งประโยคคลาสสิกที่เราเจอกันบ่อยๆเนี่ยก็คือไม่ต้องถามเหตุผลพ่อแม่บอกให้ทำก็ทำเด็กที่โตมาแบบนี้เนี่ยอาจจะดูเป็นเด็กดีนะครับอยู่ในระเบียบแต่ลึกๆแล้วเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจในตัวเองครับไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็อาจจะเก็บกดรอวันที่จะระเบิดออกมาตรงกันข้ามเลยก็คือสไตล์ที่สองครับแบบตามใจสไตล์นี้จะตอบสนองสูงมากแต่ความคาดหวังเนี่ยต่ำมากๆนะครับเปรียบเสมือนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่เป็นเหมือนเพื่อนซีครับคอยให้ความรักความอบอุ่นเต็มที่แต่ไม่มีกฎระเบียบหรือขอบเขตอะไรเลยเพราะไม่อยากให้ลูกเสียใจผลก็คือเด็กอาจจะน่ารักสดใสแต่จะมีแนวโน้มที่จะขาดการควบคุมตัวเองครับไม่เข้าใจกฎเกณฑ์ของสังคมและเมื่อเจอโลกของความจริงอะครับที่ไม่ได้มีคนตามใจตลอดเวลาก็อาจจะปรับตัวได้ยากครับสไตล์ที่สามนะครับเป็นแบบที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยครับคือแบบปล่อยปละละเลยนี่คือแบบที่ต่ำทั้งสองด้านครับต่ำทั้งสองแกนเลยคือความคาดหวังต่ำการตอบสนองก็ต่ำนะครับพ่อแม่จะให้ปัจจัยสี่ครบครับแต่ขาดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ไม่สนใจไม่ใส่ใจไม่ตั้งกฎแล้วก็ไม่ให้ความอบอุ่นครับเด็กที่เติบโตมาในแบบนี้จะรู้สึกเคว้งคว้างขาดการนับถือตัวเองครับแล้วก็มีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะเจอปัญหาด้านพฤติกรรมแล้วก็อารมณ์ในระยะยาวครับและสุดท้ายครับสไตล์ที่สี่ที่นักจิตวิทยาส่วนใหญ่เนี่ยยกให้เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับนั่นก็คือแบบมีเหตุผลครับนี่คือสไตล์ที่สูงทั้งสองแกนครับคือมีความคาดหวังสูงแล้วก็มีการตอบสนองสูงเช่นกันเปรียบเหมือนโค้ชใจดีครับที่ตั้งเป้าหมายที่ท้าทายให้เราแต่ก็พร้อมที่จะสอนให้กำลังใจแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของเราเช่นกันพวกเขามีกฎระเบียบที่ชัดเจนครับแต่ก็อธิบายเหตุผลว่าทำไมถึงต้องมีกฎนั้นให้อิสระลูกในการตัดสินใจแล้วก็เคารพในตัวตนของลูกซึ่งเด็กที่โตมาในแบบการเลี้ยงดูแบบนี้นะครับมักจะมีความสุขมีความรับผิดชอบนับถือตัวเองสูงมากๆแล้วก็เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะที่ดีครับแต่นี่จะเป็นเหมือนเครื่องมือที่จะช่วยให้เราได้สำรวจแล้วก็เข้าใจรากฐานของตัวเองมากขึ้นครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆนะหรือคนที่น้องๆรักได้ดูกันด้วยนะครับ